สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง The Moon Channel ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคลองบางหลวงค่ะทุกคนอ่าอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมากนะคะ สามารถนั่ง บี ที เอส ไปได้ เคยนั่งไปลงท่าพระแล้วก็ต่ออ่าวินอีก ยี่สิบ บาทนะคะ คือตอนนี้เราไม่ค่อยได้ไปรถสาธารณะสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนนะคะ ทุกคนก็เลยอ่าใช้รถส่วนตัวค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเลยหน้าร้อนไปก็จะพยายามพาพาไปแบบโดยรถสาธารณะนะคะ จะได้ไปกันง่ายๆนะคะ ทุกคนที่เลือกไปครั้งเนี้ยคือเคยไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วมัน happy มากเหมือนว่ามันลืมเวลาไปเลยนะคะ ก็ อยากไปอีกอยากไปหากิจกรรมให้ตัวเองทำได้ผ่อนคลายในวันหยุดอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามากับ
ต้องขับรถอีกแล้วเหมือนเดิม
<laughs> คนขับ คนขับรถอีกแล้ว วันนี้จะพาพี่เกณฑ์ไปทำกิจกรรม เพราะว่าพี่เกณฑ์คือรู้ว่าพี่เกณฑ์แบบเหมือน ชอบ อะไรอย่างนี้ในตัวเหมือนตัวเองไม่รู้อ่ะ แต่ว่าหนูรู้ว่าแบบพี่เกณฑ์ชอบแบบนี้แน่ๆก็เลยจะพาไป
โดนหลอกมาครับทุกคน
<laughs> ค่ะเดี๋ยววันนี้ไปกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาที่คลองบางหลวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีอาหารเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนขยับขยายจากครั้งที่เคยมานะคะ ทุกคนก็ อยากให้ทุกคนแบบมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าที่กรุงเทพเราก็มีที่เที่ยวเหมือนต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวมีอาร์อาร์ด้วยนะ สวย
เนี่ยเป็นคุณลุงเขาวาด
และสีน้ำ
คุณลุงเขาวาดอยู่ ทางด้านหลัง
สนใจมาซื้อได้นะคะ ที่คลองบางหลวง
ภาพวาดคุณลุง
มาค่ะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าตรงนี้จะเป็นร้อยลูกปัดนะ ข้อมือหนึ่งร้อยสร้อยคอร้อยแปดสิบแล้วก็มีวาดรูประบายสีด้วยจะอยู่อีกทางโซนนึงนะ สามารถเดินไปถามน้องสตาฟโซนนู้นได้เลย
ได้มาแล้ว ทุกคนคะเราไปได้มาแล้วนะคะ สีที่ต้องการแต่ว่าจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวมาดูนะคะ เมื่อกี้ไปสั่งน้ำมา ก็คือ มัทฉะน้ำอ้อย อร่อยมากเหมือนตอนแรกอะ ที่มาครั้งที่แล้วอะ สั่งน้ำอ้อยอย่างเดียวเขาก็โอเคแล้วนะแต่พอมันมาแบบผสมกับมัทฉะเป็นน้ำอ้อยอะอร่อยขึ้นอีกแล้วก็ที่เกณฑ์สั่งเป็น กาแฟ
กาแฟน้ำอ้อย
กาแฟน้ำอ้อยอร่อยไหม
ใช่ ก็อร่อยนะ แต่กลิ่นกาแฟมันก็ยังชัดอยู่
ก็คือมีน้ำอ้อยอยู่นิดนึงบางๆเหมือนไม่เหมือนกาแฟส้มปะ
กลิ่นกาแฟมันกลบ
ใช่ปะ
อันนู้นมันสดชื่นกว่า
เออ แต่อันนี้อร่อยดีนะหมายถึงว่ามัทฉะชาเขียวเอ้ยมัทฉะมันนะมัทฉะน้ำอ้อยเอออร่อยดี เดี๋ยวมาลองทำกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อาจจะ ใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะได้สีที่ตรงใจแต่ว่าถ้ามาก็พยายามเพลิดเพลินกับมันนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่า อันนี้เขาจะให้อันนี้มาก็คือเชือกในการร้อยก็คือเอาวัดใช้วัดเออแล้วก็อันนี้อะไรนะ
เส้นเอ็นเอาไว้ร้อยอะ
เส้นเอ็น เอาไว้ร้อย
เราจะตัดให้มา
เราตัดให้แล้วเราก็มาใช้สีที่เราต้องการในการร้อยซึ่งจะเป็นยังไง ไม่รู้ มาลองกันดีกว่า เขาเลือกสีโทนสดใสมามีสีชมพู แล้วก็ สีม่วงใช่ปะ สีม่วงแล้วก็สีเขียวเคลือบเคลือบ อ๋อทำไมยังคนละตาหน่อยไม่รู้ แล้วก็ สีขาวเป็นรูปหัวใจ ติ๊ดิง ติ๊ดิง เอามาร้อยกันค่ะ น่ารักไหม แล้วก็เราจะมาวาดแขนกัน จึมทึมทึมอ้าว น้องไม่ มันใหญ่ไปกว่านิดนึงแต่โอเคน่ารักปะ น่ารักไหมน่ารักเนาะ ได้แล้วเราจะไปให้เขาลอยแขนกัน ไป ทุกคนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปให้พี่เขาให้กันว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงในแขนเรานะคะไปค่ะ น่ารักปะ ไม่น่ารักจริงน่ารักปะ ไปกันค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับคลองบางหลวงนะคะกับเอ่อครึ่งวันของเรานะตามไปไม่ได้นะคะ มีการเดินทางแบบ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ซึ่งตอนแรกบอกไปเป็น บี ที เอส เนาะก็มาเป็น เอ็ม อาร์ ที ก็ต่อวินนะคะ แล้วก็จะมีรถส่วนตัวนะคะ ก็มาจอดที่วัดอ่าคูหาสวรรค์ แล้วก็วัดอากำแพงบางจากได้นะคะ โดยรถส่วนตัวนะคะ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จริงๆก็จะมีตลาดแล้วก็กิจกรรมมากมายนะคะ ให้ทุกคนมาอ่าทำกันนะคะ ใครที่อยากตามรอยมามาได้นะคะ เป็นแบบ one day trip ที่ดี เป็นครึ่งวันที่ดีนะคะ ในวันหยุดนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ